ลุงไปนู่นเอ้า
อืม
ผมก็งงเหมือนกันครับ ถ้าเขาไม่จริงจังผมก็จะผมก็จะออกแล้วผมก็จะไปเล่นที่นู่นละ
เอ้า
ผมมาจริงจังที่นี่แล้วไง
เอ้า
ไม่เข้าแทบไม่เข้าที่นู่นเลยนะ
ตลอด เออจริงนะอันนี้เห็นด้วยนะผมเห็นนะตอนอยู่นี่ตลอด
ขอบคุณครับพี่ว่างขอบคุณครับ
โคตรรันนะคือนี่รันให้จัดนะแต่ลายนู้นไปน้ำลายยืดที่นู่นเฉยอะอะไร
งงกับแกเหมือนกันครับ
เออ
เห็นเขาไปโดนโกงราคาอยู่ที่นู่นนะครับ
แปลกๆแล้วนี่แปลก
ไปให้พวกคนอื่นเขาถอนงอกลงงงกับลุงชิบหายเหมือนกันเนี่ย เฮ้ยขอบคุณนะครับพี่ว่านขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
ตอรี่เจอตอนเจอแข็งนี่หน่อยดีกว่ารอบล่าสุดมันไม่แข็งอะดิ
ได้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 จัดจัดเลยครับเซิร์ชจัดเลย
หน่อยดีกว่า
และไอตีมาบ้าไอตีอะ ไอ้นี่ก็หายเหมือนกันไอ้นี่ก็สายแวบเหมือนกัน
อันนี้เพื่อน
ไปไปเมืองอื่นมั้งเห็นเห็นเหมือน
โอ้โหดู
ไปเมือง
ดู
พี่ว่าไง
คนดูบอกว่ามันไปซอมบี้เหรอ
เออ
โอ้โหไอ้เฮียวอซีก็มี
โอ้โห
โอ้ไปเวอินเวอะไรอีก
ให้ไอ้ตั้มเก็บของโอ้หายหมดครับถ้าไอ้ตั้มเก็บของหายหมด คนก็รู้นิสัยตั้มอยู่แล้วบอกลุงดิมันก็เตือนลุงดิ
ชวนตอนมานี่แต่ตัวเองไม่อยู่ไปไหนก็ไม่
เพิ่งมาครับเพิ่งมาครับ
ไอ้แป๊บมึงจดได้นะมึงจดได้เดี๋ยวอีกหน่อย ไอ้ตอนเป็นหัวหน้าแก๊ง
ไปแลกไปแลกมายังมาเช
ไอ้นี่ดูแลเขาให้ดีนะ
แต่งตั้งเป็นบอสแล้วบอสตอส
มีคนคนไม่คนดูเขาพิมพ์มาบอกว่าลุงอาจจะอยู่ที่นั่นถาวรไปคุมน้องๆเอ็มดีโอ้โดนถอนงอกโดนถอนงอกปั๊บเลย โดนถอนงอก
โอ้ไม่ไหวกลัวตายอยู่นู่นตายอย่างเดียวอะ
โดนถอนงอกครับโดนถอนงอกร้อยด้วย
ตาย
อะไรอย่างตอนเป็นบอสที่นู่นมันมันมันเล่นหัวตอนไปที่นู่นอ่ะ
ก็ไม่ไม่ไม่ค่อยมีครับไม่ค่อยมีแต่ว่ามันติดติดมึนครับแม่งแบบไม่ค่อยฟังอ่ะ
โอเค
ใช่เวลาเรียกอะไรอย่างเงี้ยมาแต่ว่าเวลาติดเล่นนะครับ เวลาไปซ้อมก็เน้นไฮไลท์หน่อยไม่ค่อยชุบ ใช่ผมก็เลยติดผมผมผมก็เลยติดชุบจากที่นู่นไง เวลาฆ่าได้อุ้มมาชุบอะไรอย่างเงี้ย
เอ้ยแต่ตั้งแต่ซ้อมกับตอนสมัยก่อนตอนนู้นนะที่เราเคยซ้อมด้วยกันก็เห็นตอนอู้ไอ้นี่ชุบตลอดนะไอตอนที่เล่นสนับตอนนู้นจำได้ไหมเคยซ้อมกันนะ
จำได้ครับจำได้จำได้ครับ
ตอนนั้นอยู่แก๊งอะไรก็ไม่รู้ว่าที่เล่นกับเล่นกับตอน ชุบตลอดอ่ะเล่นคนดีอ่ะไม่อีโก้
ลุง ลุงมีคนดูพิมพ์มาบอกว่าลุงอ่ะโดนโดนถอนงอกอยู่ตั้มให้เด็กมาหลอกขายของกดราคาแกยับอ่ะโอ้
ไปฉายเดี่ยวเลยไงไม่หยิบใครไปเลยอ่ะ
แต่นี่คืออยู่ตลอดเลยปะเนี่ยนี่อยู่ตลอดเลยปะเนี่ยถ้าอบอุ่นนี่อยู่ตลอดปะเนี่ย
ยาวไหมถาวรไหมถาวร
ยาวไหมเห็นคน
น่าจะอยู่สามสี่เดือนครับสามถึงสี่เดือน
โอ้ย
ก็นานอยู่
พี่พี่พี่ตอสเลสเลสเลสริปเปอร์
อะไรอะไรนะ
ยืนยืนคุยกับสาวเลสริปเปอร์ยืนคุยกับสาวข้างหน้าพี่เลยนู่นอ่ะ
ได้ได้ได้เดี๋ยวช่วย ฮัลโหลครับ โตครับ แก๊งแก๊งอันนี้เรลิเปอร์เปล่าครับแก๊งคุณเมื่อกี้หน้าบ้านแบบชนชนรถผมอะ เราไม่มีขอโทษสักคำอะแล้วผมถามปุ๊บผมไม่ได้ชนนะผมไม่ได้ชนนะนี่นี่คืออะไรครับ ปัดตอแหลเหรอ
งั้นนั้นกล่องซ่อมไปไหมครับ
ไม่ไม่เอาครับ ผมผมมีครับ
อันนี้ผมไม่รู้เรื่อง รู้เรื่องเลยครับ
หัดหัดถามในวอลหน่อยดีครับ สนใจนิดนึง
กี่ใบพี่แบบนี้กี่ใบ
ถามไอ้แฟงดูเรื่องจริงไหมอันนี้ไม่ใส่ร้ายนะลองถามดูได้ครับอ่าแท็กแท็กสีขาวปะ
ใช่ครับแท็กสีขาว ผมขับอีโวสีดำ
หลังพี่นะ
พอผมถามบอกว่าไม่ได้ชนนะครับไม่เห็นนะครับ แล้วก็เดินเข้าบ้านอ่ะคุยวอครับ อันนี้อันนี้ติดอะไรหรือเปล่าครับ
น่าน่าจะไม่นะภาพไม่ตรงหรือเปล่า เอากล่องซ่อมหรือว่าอะไร
ไม่ไม่เอาครับไม่เอาครับ มีมีเงินซื้อครับมีเงินซื้อไม่เอาครับ ผมครับ คือคือติดเนาะ ถูกปะ
ไม่นะไม่น่าจะไม่นะ
หรือลังของจริง โอเคครับไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเดี๋ยวไปหาใหม่
ฮะ เออ
ธนาคารพี่ต๊อด
ต๊อดต๊อดธนาคารต๊อด
ครับอ่ะ
นิ่งด้วยนะน้อง
มันออกมันเคยกดกู มึงเห็นแก๊งอื่นไหมล่ะแก๊งอื่นกูขนาดหกศูนย์ที่จะตีกูยังไม่อะไรเลยเขาเคยช่วยเหลือกูไง
อันนี้อันนี้ดูออก
อ๋อ
อีโวลูชั่น
ไอ้เหี้ยก็มันกดกูตอนกูเป็นประชาชนน่ะ
เขานั่งแต่พวก
ถูกป่ะ
ลอยเฮียแล้วรถ
เออ
พวกแก่ๆ
พี่ไม่ชอบรถซิ่งเหรอพี่พี่ชอบพวกลัก luxury เหรอ
เออ
พวกเบนซ์บีเอ็มพี่
มันเรียกกูไป สิบห้า เอ็ม อ่ะ
เก้าสิบนะพี่
ไม่ชอบเขาเอามึงถามเขาดิเขานั่งแต่พวกโรลอยอะไรเงี้ย
ลิมูซีนเงี้ย
อ๋อลุงกำลังมาดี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  ถ้ามันไม่เรียกผมผมก็ไม่อะไรหรอกเลยริปเปอร์อ่ะ แก๊งมันก็มีคนดีกับคนไม่ดีอ่ะ เฮ้ยเอากรอบไปหน่อยดิเจ็ดอันมีใครอยู่ว่าเก็บกอดดำไม่ได้ด้วยยังต้องเก็บเฮ้ยพาไปเก็บกอดดำได้ป่ะทันป่ะ
ได้พี่ทันทันทันถ้าเอ๊ะอ๋อทันทันทัน
ใช้กอดแดงได้ป่ะอย่างนั้นอะ เอาไง จะได้ปั๊มได้รัว
ๆพี่เก็บเก็บก็ได้พี่จะได้ทีเดียวไงพี่
ไม้ในวงไฟไม่ใช้หรอก เล่นไปตีใครไม่ตายไอ้เหี้ยคอมแม่งก็แรงแหละแต่ว่าแม่งกลัวเอาหนับดีกว่า มีดไม้หนับ
รู้เรื่องอะไร
ใช่
สนามนี่รู้เรื่อง
ใส่หมวกอะไรอีกหมวกไม่อยากใส่อยากใส่ปากอ่ะ อยากต่อยปากอ่ะ ลุงจะไปลุงไม่บอกผมว่า ผมจะได้พากับลุงเข้าสตาร์พาไปนี่ แม่งเอ้ยโดนไอ้ตั้มโกงของหรือเปล่าไอ้เหี้ยตั้มโกงของลุงกูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูกลับไปใหม่เดี๋ยว เดี๋ยวกูไปแก้แค้นใหม่เดี๋ยวกูไปเล่นใหม่ นี่แหละรอลูกกูเติมห้าแสนแล้วใช่ไหมเคลียร์คนซ้อมนู่นนี่นั่นเสร็จ พร้อมยัง <coughs> ให้ลุงเคลียร์เลยตั้มมึงโกงของลุงเหรอ อันนี้ลุงพูดนะอันนี้ลุงพูดกูให้ลุงเดินเลย โกงของลุงเหรอตั้ม หรือว่าลุงตอนที่อยู่แฟมลุงลุงลุงเลี้ยงตั้มไม่ดีเหรอหรืออะไรอย่างเงี้ย <laughs> ไอ้ตั้มโดนลุงถอนแทนนะ
อันนี้ของกาชงกาชาพี่เก็บแล้วใช่ไหมพี่
ใช่ใช่เออของกาชายังไม่เก็บมันยังไม่ปล้นไม่ใช่เหรอ มันไม่มีรี่นี่
เออเออ เอ้ยกิจกรรมธนาคารมันปล้นได้ปะพี่มีเงินแดงปะล่ะ
อ่ากิมีมีเจ็ดหมื่นเก้า
โอเค
มันไม่จกหรอกมันจกแค่กระเป๋าอะ
เออ
เออไม่เป็นไรหรอกมั้ง จี บี ซี มันไม่น่าทำแบบนั้นหรอกนะ
มันปล้นได้ด้วยเหรอ
มันเป็นกิจกรรมอะพี่ของกิจกรรมอะปล้นได้เพราะว่าเงินแดงมันก็เป็นของกิจกรรม
มันของกาชาเนี่ยน้อง ขอเขาพูดบอกได้ปะ
น่าน่าจะบอกได้แหละพี่บอกได้แหละเขาน่าจะเข้าใจ
อืม บอกว่าลืมเก็บผู้เล่นใหม่
เออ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 
รวมดาว เอส ดี ครับที่ เอ็ม ดี เออพรุ่งนี้พรุ่งนี้ผมจะไปนั่งคุยกับโกลีแล้วก็กับพี่เกต แล้วก็มอบมอบอะไรผมมอบมาตรงนี้ให้ให้ ให้โก
ที่เปาโดนลุงไถของยับ ห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า
ใช่เหรอเออแต่ก็อันนี้รุ่นเด๋อไงรุ่นเด๋อ รุ่นเด๋ออยู่ด้วยกันรุ่นใหญ่รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่พี่เปากับอันนี้รุ่นใหญ่อยู่ด้วยกันไง
โปโลมีถังน้ำมันในตัวปะ
มีไหม
โอเค